สวัสดีค่ะพี่ไม้สวัสดีค่ะน้องโฟนโฟน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คนท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ทั้งลมทั้งฝน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะน้องโฟนโฟน สวัสดีจ้าช่างตั๊ก <laughs> ทำอะไรไม่รู้ ทำแบบเขาทำกันน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะยายชิม น้องหยาสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทำแบบเขาทำอ่ะ <laughs> เราก็หาเก็บเล็กเก็บน้อยไป <laughs> ละเงิดเด้พี่นันมาสัน <laughs> โอ้ยเห็นเขาปังก็อยากจะปังมั่งเนาะช่างตัก <laughs> เห็นเขาปังเราก็อยากจะปังมั่งเนาะ ให้ดูลมข้างนอกไงดูอากาศ สวัสดีค่ะยายทิพย์ ขอบคุณทุกคนนะคะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่เป็นไร ถ้าขึ้นก็บอกเด้อ ใครขึ้นก็บอก แต่ก็ อย่างว่าแหละ ก็พรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็ทำงานแล้ว ก็คงจะได้ไลฟ์ประมาณบ่ายๆสักรอบหรือสองรอบ รอบละ15 นาที ทักทายกันนะคะ แม่สมศรีสวัสดีจ้า เห็นเขาปังก็อิจฉาตาร้อนน่ะ ตามันร้อนวุบวุบไงไม่รู้บอกไม่ถูก <laughs> ดูลมค่ะ ดูต้นไม้ไม่มีขนาดไม่มีใบอ่ะ ยังไหวได้ขนาดนั้นอาทิตย์นี้ อากาศแย่ทั้งอาทิตย์น่ะ ต้องปั่นจักรยานไปทำงาน ทักทายกันนะคะ ไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ช่างตาเข็นเขาขึ้นทิ้งโอ้ยมาเข้ามาดันเป็นร้อยอ่ะ ของเราได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> ทำตามเขาทำตามเขา อีก 3-4 นาทีก็ลงแล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> จ้า เข้าใจทุกคนน่ะติดงานเหมือนกัน แล้วแต่ช่วงไหนที่ว่า ว่างก็ไปหาเพื่อน ถ้าไม่ได้ไปทางนี้ก็ ไปทางคลิป แต่บางทีก็ไปช้าหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไปแน่บ่ไปแน่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ต่างคนก็ต่างงานเยอะ บางคน ทั้งไลฟ์ทั้งคลิปก็ไม่เด้งขึ้นนะ ต้องไปกดหาเอา อีก2 นาทีค่ะพี่น้อง โอ้ยค่าคู่สาคุยสาวว่าซานโอ้ยสะออนพักเพิ่นเนาะ กำลังงาม เอาก็เห็นผู้สาวมาซอยเฮ็ดผักอยู่บ่แม่นติช่างตัก เนี่ยขอบคุณยายทิพย์ขอบคุณน้องโฟนโฟนขอบคุณพี่ไม้นะคะขอบคุณแม่สมศรี ขอบคุณหยานะคะขอบคุณ ช่างตั๊กแล้วก็ คุณไทยแลนด์ด้วยนะคะเที่ยวคุณเที่ยวทั่วไทยเนาะ คงไปแล้วมั้ง มาแต่ทีแรก คงไปแล้วแหละก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคนที่มาขอบคุณคนที่จอดไว้ ขอบคุณทุกคนค่ะ แม่สมศรีก็ยายทิพย์สวัสดีจ้า อีกนาทีหนึ่งนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อ อันนี้เอาโทรศัพท์ออกมาตั้งข้างนอก <laughs> คนยืนอ่านก็ สั่นงอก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 อยู่ <laughs> น้องออนขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ